สวัสดีครับทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาฟังข่าวดี
อา
อ่าฮะลุ้นเบียกลุ้นตั้งแต่ตั้งแต่เดือนที่แล้วลุ้นนะฮะ
อา
ก็ตอนนี้ก็ได้แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ได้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 ตังค์จาก YouTube
ค่ะได้ตังค์จากยูทูบแล้วค่ะ
ครับแม่น
อ่ะคือได้แล้วมาไอ้
ครับ ได้แล้ว
โอ้โห
อา
ได้เมื่อวานนี้ตอนบ่าย
ได้เมื่อวาน
วันต่อไป
ช่วงบ่ายเปล่า
ช่วงบ่ายบ่าย
อา
แต่เบียร์นะ
สาม
ประมาณช่วงบ่าย
เขาเขาเขาจะมือก้อนแล้ว
แม่น
แมน
มันเมื่อวานวันที่ยี่สิบสามเด้
แล้ว อ่า แล้ว แล้วแต่มื้อเนาะ แล้วแล้วแต่อันนั้น
แมนแล้ว แล้วได้ช่อง
แม่น
แต่ว่าได้ได้ไลน์บ่ไอ้เห็นอย่างนี้เขามันมันโอนยังไง
มันเข้าทางอันเอเซนกูเกิลเอเซน
บอกมันมันเข้าบัญชีเลยมาเอ้ย
แม่นเข้าบัญชี
แม่น
มันเขียนยังไง
เลย เอา
เขียนว่าจั่งใด แบบใด แบบใด
ไอ้ธุรกิจยังแหละมันเขียนอะไรธุรกิจปตทยังแหละปตทยังแหละ
อ่าดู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 แต่ในบัญชี ว่ายอดเงินก็จบไม่รู้ไม่ได้อ่านครบ รู้เลย
อ๋อ
แม่น
ว่าตัวนี้แน่นอน
ได้ได้รักได้เอ้ยบอกบอกได้ว่าได้เท่าไหร่
อ่าคันรวมมากับละ
เดือนแรกเดือนแรกไหมเดือนที่ได้
อ่า
ที่ ที่ได้นี่
หมื่นเติน
อืม
หมื่น ประมาณหมื่นหน่อยหน่อยนี่ล่ะ
อ่า
โอ้โห
ครับผม <chuckles>
ถือโอเคนะไอ้เนาะ
อ่าถือว่าโอเค
ครับ
เดือนแรก
อยู่นะ
อา
สำหรับรายได้ที่เราอยู่กับอ่าต่างจังหวัดเนาะ
ภูมิใจมาไอ้
ภูมิใจแล้วจะหกเดือนจังได้
หกเดือนกว่าจะได้ โอ้ติวกันเป็นปี
แม่นบ่
มา
แมนอีกขอขอขอ
แต่
ขอพินมากับเป็นปีคือจะได้เบียร์ขอสามรอบของติวนะ
อา แต่ว่าภูมิใจเดะ เนาะ
ภูมิใจภูมิใจ
อืม
มันเป็นอิหยังที่ภูมิใจแบบว่าประมาณว่าเรา
แมน
เราบ่เคยเฮ็ดในจุดนี้แหม
แมนภูมิใจ
บ่เคยเฮ็ดในจุดนี้แล้ว
แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะได้จริงๆอ่า
จริงๆอันนี้แต่โดนนะได้แต่โดนแล้ว แม่นบ่ล่ะ
บ่รู้จัก
<laughs> ก็บอกเนาะ
<laughs> คันรู้จัก
อืม
คันรู้จักกันแต่โดนคือสิเฮ็ดแต่โดนแหล้วเนาะ
เออ แม่น
อืม เนี่ย
อ่า
เบียร์
คันฮู้จักให้บ่าวเบียร์ใส่ให้แตะดนเนาะคือสิได้แตะดน
แสดงว่าเบียร์ยังจำวิชาอะไรอยู่ตัวนี้
แม
อ่
น
เอ
า
อเบียร์ภูมิใจคือกัน
ก็ ไงก็ขอขอบคุณบ่าวเบียร์นะคะ
ครับขอบคุณนะคร
ครับบ่เป็นหยังครับยิ
ธาตุพนมนะคะ
ับ
นดี ยินดีดีใจด้วย
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนั้นนั่นบ่าวเบียร์เป็นคนใส่อันนั้นให้เนาะ
อ่า
แม่นใส่เลขบัญชีให้ใหม่
อ่านะครับผม
ต่อไปก็อยากให้เอื้อยไม้ตั้งใจเฮ็ดคลิปหลายๆเอ้ยอ้ายเห็นเบียร์ว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดไลฟ์สดไลฟ์สดบ่ต้องปานใดก็ได้ไลฟ์
ครับผม อา
ไลฟ์นำเฮ็ดคลิปไปนำเบียร์ก็ได้ดีใจนำเอื้อยขอให้เอื้อยไม้แบบว่ามีคนเบิ่งหลายๆแล้วก็มียอดวิวหลายๆแล้วก็ได้ ขอเดือนละหมื่นอัปไป
อา
อ่า
เดือนละหมื่นอัป
บ่ให้ขาดนะ
เนาะบ่ให้ขาด
พอ พอได้เลี้ยงลูกเนาะ
แม่นเพื่อให้เลี้ยงลูก พยายามเฮ็ดคลิป มื้อหนึ่งตีไปจักอย่างต่ำแปดไป
คลิปบ่
แม่นแปดเดี๋ยวเรามาหาคอนเทนต์เฮ็ดนำกัน
ฮอ ฮอดอยู่บ่น้อของเรา
เฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดเฮ็
อ่า
ครับ
ดเฮ็ดถ้าเรามีกิจกรรมเฮ็ดมันก็สิมีมีคลิปแล้วเราก็สิมีรายได้
อา
ถ้าเราบ่มีกิจกรรมเราก็
จักสิเฮ็ดหยัง
แม่นเราต้องหาเข้ากลุ่มหากลุ่มหาหมู่หาพวกมาเฮ็ดคลิป
อา อา
แม่น
หาหยังนำกันแล้วก็เฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดหยังแล้วก็มันสิมีรายได้นะฮะโอ้โฮได้เป็นหมื่นแล้วเนี่ย
โอ้ดีใจ
เนี่ย
ดีดีใจอีหลีเดะเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้
หมื่นนิดๆนี่
บ่
อา
แหละ
อืมเก็บไว้
ขอบคุณเอฟ ซี นำเนาะนะครับผมที่เพิ่นติด
ใช่ๆก็ต้องขอบคุณเอฟซีทุกคนเนาะ
ขอบคุณเอฟ ซีนะคะที่อ่า
ครับขอบคุณเอฟ
ครับ
ซี นะครับผม
ชมโฆษณาให้ครอบครัวเราด้วยเนาะนะคะ
แม่น
อืมใช่
ถ้าเพิ่นบ่บ่เบิ่งโฆษณาเราก็บ่ได้คือเก่า
อา
บางคนนี่ก็เขามาเบิ่งแบบว่า เขาบ่ข้ามโฆษณาเดะ
ครับ
แม่น
เขาก็ดูโฆษณาให้เรานำแล้วก็เบิ่ง
ค่ะ
คลิปเบิ่งหยังให้เราแบบบางคนก็เบิ่งโฆษณาแบบเป็นสิบนาที
แม่น
อา
เป็นชั่วโมงก็ยังมี
มี
อา
นะฮะก็ต้องขอบคุณเอฟซี
แม่นห่าลางคนเพิ่นก็เบิ่ง
เพิ่นก็คอมเมน
ทุกๆคนทุกท่าน
หลายๆรอบ
ต์บอก
ด้วยนะครับ
จั่งซี้แหม
อยู่
นะฮะก็
ว่า อ่า หยังเกาะไลฟ์สดก็บางเทื่อก็ยังบ่ได้เข้ามาอยู่ แม่ค้าโฆษณาให้เราอยู่จั่งซี้แหม
อืม โอ้โห
ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เอฟ ซี เนาะนะคะ
ใช่ใช่ใช่
แม่น
ใช่นะคะ ถ้าไม่มี เอฟ ซี เราก็ไม่ ไม่ได้รายได้เหมือนกัน อา
อืม
แม่น
เป็นข่าวดีสิ้นปีเลยเนี่ย
อ
แม่
เป็นของขวัญปีใหม่พอดีเนาะไอ้เนาะ
า แม่น
แม่น
ของขวัญปีใหม่ทั้งปล่อย เอ็ม วีเพลงด้วย
<chuckles>
แล้วก็ทั้ง
เขาทำคลิปด้วย
ทั้ง
พี่นัท
ทั้งอันนั้นด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ
คร
ขอบัคุณคร
บ
ดีใจด้วยนะครับ
ับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยเนาะนะคะที่
อา แล้วก็ขอบคุณพี่ ๆ ยูทูบเบอร์ด้วยเนาะ
อา
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับผม ทุก ๆ ท่านเลยเนาะ
ทุกทุกท่านที่ช่วยผลัก
ใช่
ครับผม
ดันเราเนาะ
ใช่
ครับผม
อืม
และให้คำแนะนำหลาย
แม่น
ๆ อย่างอะ
อืม
แม่นครับ
เออ
ครับ
ผม
มันก็เป็นอาชีพที่ว่าลองผิดลองถูกนะคะ
ก็
อา
แม่น
เรื่องนี้ไม่ค่อยรู้เลย ไม่รู้เลยแหละ
บ่
บ่จักบ่จักหยัง
อา
อืม
เลย
บ่รู้ว่าอัน อันใดมันคืออันใด
อา ถ้าเป็นเอ่อ
อืม
เรื่องอย่างอื่นพอรู้จักอยู่แต่เรื่อง
สิเฮ็ดจั่งใด สิไปจั่งใดหั้นแหม
มันก็ต้อง
Social ไม่มีความรู้เลย
มันก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ
อาแม่น
ครับ
เหมือนเราเริ่มมาเรียนใหม่อะแหละ
แม่น
แม่น
เรียนไปด้วยแล้วทำไปด้วยควบคู่กันไป
อา
อะไรที่เราบ่เข้าใจบางเทื่อเบียร์ก็เบิ่งเบิ่ง YouTube คือกันเดะ
อา
อา อันนี้อันนี้ก็เบิ่ง
เบียร์ก็เบิ่ง
เบิ่งของผู้ใดคะ ดี ๆ เบิ่ง
เบียร์เบิ่ง
ของ ของ บี เดอะสกา
อา
อ๋อ
มีสกาเขาก็
เบียร์ก็เบิ่งจาก YouTube แหน่เบิ่ง
ให้คำแนะนำดี
อา
เบิ่ง
แล้วก็
เสกสรรปัน YouTube ก็เบิ่งเดะเบียร์ก็เบิ่ง
อา
อา
ดู
แล้วก็ที่ ที่แน่ ๆ ก็คือแบบว่าที่เพิ่นสิบอกเรา อั่น นั่นก็คือ อั่น แบบพี่ ๆ ยูทูบเบอร์นี่แหละ
อืม
อา
เนาะนะครับผม
นะครับ
เพิ่นจะสิได้ให้ข้อมูลรายละเอียดเรา
แม่น
เพราะว่าเรา
แม่น
อืม
อยู่ในจุดจุดนี้
แม่น
เนาะ นำเพิ่น
อืม
ครับผม
นะครับ เอามื้อนี้เราสิไปไสมื้อนี้
อ้าว
ไปโรงเรียน
ไป
โรงเรียน
เฮ้ย
โรงเรียน
ไปเรียนหนังสืออ้าวบ่แม่นเนาะ
ไปหาเด็กไปหาเด็ก
โอเค
<chuckles>
ไปไปอ่ะโอเค
อา
ดีใจด้วยนะคร
คร
ครับ ขัอบคุณ
บ
ับ
ค่
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ะ
ไปไอ้คุณพร้อมยังครับ
นะคะ
ไปไป
พี่ภาวันนะคะ
นี่โรงเรียน
อ่า ลงค่ะ
ไปแล้วบ่
ไปไปนิกกี้
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันที่โรงเรียน
นิกกี้ นิกกี้เฝ้าบ้านป่ะ
ตุ้มสวัสดีพี่ไกรสอนครับ
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ครับบอกเบียร์ด้วยเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับ